สำหรับวิธีการทำปุ๋ยหมักนะครับเราสามารถที่จะใช้อินทรีย์วัตถุได้หลายชนิดรำก็ถือว่าเป็นอีกวัตถุดิบอย่างหนึ่งที่สามารถที่จะนำมาทำปุ๋ยหมักแล้วได้คุณภาพที่ดีเนื่องมาจากว่ารำเนี่ยมีธาตุอาหารครบนะครับแล้วก็มีพวกวิตามินและเกลือแร่ต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อพืชอย่างมากมายเมื่อหมักเป็นปุ๋ยแล้วเราสามารถที่จะใช้ในการบำรุงต้นบำรุงดอกบำรุงใบแล้วก็ระบบรากได้ดีขั้นตอนแรกเราจะนำเอารำสามกิโลกับปุ๋ยคอกสามกิโลเช่นเดียวกันมาคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนเมื่อเราใส่ส่วนผสมทั้งสองอย่างแล้วนะครับเราก็จะใส่หัวเชื้อจุลินทรีย์ลงไปซึ่งวันนี้เราใช้เป็นจุลินทรีย์จาวปลวกหนึ่งร้อยกรัมเราจะทำการคลุกเคล้าอีกรอบหนึ่งต่อไปเราจะเติมน้ำสะอาดลงไปเราจะให้ปุ๋ยหมักของเราเนี่ยมีความชื้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราจะค่อยๆเติมไปด้วยผสมไปด้วยหลังจากที่เราคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เราทดสอบความชื้นของปุ๋ยหมักของเราก็คือเราสามารถที่จะหยิบขึ้นมากำให้ติดกันถ้าเกิดเป็นก้อนและไม่แตกก็ถือว่าใช้ได้ให้เราทำการบรรจุใส่กระสอบหรืออุปกรณ์ที่เราต้องการที่จะหมักเราก็เอาเชือกมารัดแล้วก็นำไปเก็บในที่ร่มอย่าให้โดนแดดหรือโดนฝนใช้เวลาทำประมาณสิบสี่วันก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้แล้วก็ตรวจสอบในเรื่องของอุณหภูมิด้วยถ้าเกิดยังมีความร้อนอยู่แสดงว่ากระบวนการหมักยังไม่เสร็จสมบูรณ์อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของปุ๋ยหมักที่เราทำมาจากรำอุณหภูมิก็เย็นแล้วนะครับสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยวิธีการใช้งานก็คือเราสามารถนำไปโรยบริเวณที่เราปลูกถ้าเป็นกระถางขนาดเล็กเราก็จะใช้ประมาณหนึ่งกำมือเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ได้ใช้ในการบำรุงพืชผักได้ทุกชนิดซึ่งประโยชน์ของปุ๋ยสูตรนี้นะครับก็คือเราสามารถที่จะใช้บำรุงพืชแก้ปัญหาในเรื่องของพืชที่ขาดธาตุอาหารได้ช่วยบำรุงดินปรับสภาพดินให้มีความร่วนซุยมากขึ้นสามารถรักษาความชื้นได้ดีขึ้นหลังจากที่เราทดลองทำและใช้งานดูแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการทำปุ๋ยหมักจากรำนะครับสำหรับวิธีการทำปุ๋ยหมักนะครับเราสามารถที่จะใช้อินทรีย์วัตถุได้หลายชนิดรำก็ถือว่าเป็นอีกวัตถุดิบอย่างหนึ่งที่สามารถที่จะนำมาทำปุ๋ยหมักแล้วได้คุณภาพที่ดีเนื่องมาจากว่ารำเนี่ยมีธาตุอาหารครบนะครับแล้วก็มีพวกวิตามินและเกลือแร่ต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อพืชอย่างมากมายเมื่อหมักเป็นปุ๋ยแล้วเราสามารถที่จะใช้ในการบำรุงต้นบำรุงดอกบำรุงใบแล้วก็ระบบรากได้ดีช่วยให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดีแล้วก็ทำให้เราได้ผลผลิตสูงมากขึ้นถือว่าเป็นปุ๋ยที่เราทำขึ้นมาใช้เองนะครับเพื่อลดต้นทุนในการทำการเกษตรสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกเลยก็คือรำตัวของรำเนี่ยจะมีส่วนของแกลบผสมมาด้วยสามารถที่จะนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักได้อย่างดีวันนี้เราใช้สามกิโลต่อมาก็จะมีปุ๋ยคอกเราใช้เป็นมูลวัวหรือมูลควายก็ได้ตัวนี้ก็สามกิโลเช่นเดียวกันแล้วก็จะมีจุลินทรีย์ที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการย่อยสลายนะครับวันนี้เราใช้เป็นจุลินทรีย์จาวปลวกหนึ่งร้อยกรัมแล้วก็จะมีน้ำสะอาดเตรียมเอามาไว้ให้ความชื้นไว้ลดนะครับซึ่งภาชนะในการหมักวันนี้เราใช้เป็นกระสอบสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะนำเอารำกับปุ๋ยคอกมาคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนรำมีธาตุอาหารที่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนอกจากนั้นแล้วยังมีธาตุอาหารรองด้วยไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมแมกนีเซียมหรือจะเป็นธาตุที่เป็นกำมะถันซึ่งเป็นประโยชน์ต่อพืชนะครับถ้าเกิดเราไม่มีรำรวมนะครับเราสามารถที่จะใช้รำอ่อนแทนก็ได้ส่วนปุ๋ยคอกนะครับจะมีธาตุอาหารที่เป็นไนโตรเจนนะครับช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดีตัวปุ๋ยคอกเนี่ยเราสามารถที่จะใช้มูลสัตว์ได้ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นมูลวัวมูลควายมูลหมูมูลไก่พวกนี้เราใช้ได้หมดขอให้เป็นปุ๋ยคอกที่แห้งแล้วซึ่งถ้าเกิดไม่แห้งนะครับเขาจะมีพวกเชื้อราต่างๆค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็มันจะทำให้เกิดโรคพืชเมื่อเราใส่ส่วนผสมทั้งสองอย่างแล้วนะครับเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากที่เราคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะใส่หัวเชื้อจุลินทรีย์ลงไปซึ่งวันนี้เราใช้เป็นจุลินทรีย์จาวปลวกเป็นลักษณะของเม็ดข้าวที่ผ่านการย่อยสลายแล้วตัวนี้เราใช้เป็นหัวเชื้อได้เป็นอย่างดีจุลินทรีย์จาวปลวกจะมีประสิทธิภาพในเรื่องของการย่อยสลายได้อย่างรวดเร็วจุลินทรีย์จาวปลวกยังมีส่วนของไตรโคเดอร์มาเป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งที่ใช้ในเรื่องของการควบคุมจุลินทรีย์ที่เป็นสาเหตุของโรคพืชเมื่อเราเติมจุลินทรีย์จาวปลวกลงไปแล้วนะครับเราจะทำการคลุกเคล้าอีกรอบหนึ่งแล้วก็ส่วนของไมคอไรซ่าก็จะเป็นเชื้อเห็ดที่ทำหน้าที่ในการตรึงน้ำและธาตุอาหารให้กับรากพืชทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีถ้าเกิดเราไม่มีจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับเราสามารถที่จะใช้จุลินทรีย์ทั่วไปก็ได้อย่างเช่นพวกจุลินทรีย์หน่อกล้วยหรือเป็นหัวเชื้อ อี เอ็ม ก็ได้ซึ่งตัวของจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับถ้าเกิดเรามีเยอะเราสามารถที่จะใช้ปริมาณที่เยอะกว่านี้ก็ได้ถ้าเกิดเรามีจุลินทรีย์จาวปลวกที่เป็นแบบน้ำนะครับเราสามารถใช้ทดแทนกับน้ำเปล่าได้เลยหลังจากที่เราคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะเติมน้ำสะอาดลงไปเพื่อที่จะให้ความชื้นเราจะให้ปุ๋ยหมักของเราเนี่ยมีความชื้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือเราต้องการให้ชื้นแต่ไม่ให้แฉะซึ่งเราจะค่อยๆเติมไปด้วยผสมไปด้วยหลังจากที่เราคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยนะครับเราให้ความชื้นที่พอดีแล้วนะครับให้เราทดสอบนะครับในเรื่องของความชื้นของปุ๋ยหมักของเราก็คือเราสามารถที่จะหยิบขึ้นมากำให้ติดกันแต่ไม่ให้มีน้ำไหลตามง่ามนิ้วมือแล้วก็ลองปล่อยดูถ้าเกิดเป็นก้อนและไม่แตกนะครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ตัวนี้แสดงว่าความชื้นพอเหมาะแล้วต่อไปเนี่ยให้เราทำการบรรจุใส่กระสอบหรืออุปกรณ์ที่เราต้องการที่จะหมักซึ่งเราสามารถที่จะหมักในกระสอบหรือหมักในถังก็ได้การหมักในกระสอบนะครับก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องมาเปิดฝาให้รับอากาศเขาสามารถที่จะระบายอากาศได้ด้วยถ้าเกิดกระสอบที่มีลักษณะของพลาสติกที่เคลือบตัวนั้นใช้ไม่ได้นะครับมันจะทำให้ปุ๋ยของเราเนี่ยเน่าถ้าเกิดเป็นกระสอบที่ไม่มีพลาสติกเคลือบนะครับตัวนั้นก็สามารถที่จะใช้ได้เลยหลังจากที่เราบรรจุใส่กระสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เอาเชือกมารัดแล้วก็นำไปเก็บในที่ร่มอย่าให้โดนแดดหรือโดนฝนโดยปกติแล้วนะครับปุ๋ยหมักจากรำเนี่ยเราจะใช้เวลาทำประมาณ สิบสี่ วันหรือ สอง สัปดาห์แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้สำหรับวิธีการตรวจสอบว่าปุ๋ยของเราใช้ได้หรือยังให้เราดูในลักษณะของเนื้อของปุ๋ยด้วยว่ามีการย่อยสลายเกิดขึ้นไหมแล้วก็ตรวจสอบในเรื่องของอุณหภูมิด้วยถ้าเกิดยังมีความร้อนอยู่แสดงว่ากระบวนการหมักยังไม่เสร็จสมบูรณ์เราต้องให้มันเย็นก่อนถึงสามารถที่จะนำไปใช้งานได้นะครับเราสามารถเก็บไว้ใช้ได้จนกว่าจะหมดโดยการเก็บในกระสอบแล้วก็เอาไว้ในที่ร่มเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของปุ๋ยหมักที่เราทำมาจากรำซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีฝ้าขาวๆที่เกิดขึ้นแล้วก็อุณหภูมิของปุ๋ยหมักจากรำของเราก็เย็นแล้วนะครับสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยวิธีการใช้งานก็คือเราสามารถนำไปโรยบริเวณที่เราปลูกซึ่งเราจะโรยด้านหน้านะครับบริเวณทรงพุ่มนะครับเราสามารถที่จะคำนวณปริมาณได้ถ้าเป็นกระถางไม่เกินเบอร์สิบหรือเป็นกระถางขนาดเล็กเราก็จะใช้ประมาณหนึ่งกำมือสามารถใช้ได้เดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแปลงผักหรือเป็นพืชผักสวนครัวที่เราปลูกในกระถางก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันใช้ในการบำรุงพืชผักได้ทุกชนิดนะครับซึ่งประโยชน์ของปุ๋ยสูตรนี้นะครับก็คือเราสามารถที่จะใช้บำรุงพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเพาะต้นกล้าเป็นต้นอ่อนต้นที่กำลังเจริญเติบโต ต้นที่กำลังติดดอกออกผลเราสามารถใช้ได้หมดเลย แก้ปัญหาในเรื่องของพืชที่ชะงักการเจริญเติบโต หรือพืชที่ขาดธาตุอาหารได้ช่วยบำรุงดินปรับสภาพดินให้มีความร่วนซุยมากขึ้น สามารถรักษาความชื้นได้ดีขึ้น ก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องรดน้ำบ่อย ซึ่งมันจะส่งผลให้พืชเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับใช้ในการบำรุงใบบำรุงดอกได้หมดนะครับใช้กับพืชได้ทุกชนิดเริ่มตั้งแต่การเพาะต้นกล้าไปจนถึงการเก็บเกี่ยวผลผลิตหรือก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตเลยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับการทำปุ๋ยหมักจากรำเนี่ยถือว่าเป็นการทำปุ๋ยหมักที่ใช้เวลาน้อยที่สุด เพราะว่ารำที่เรานำมาทำเนี่ยสามารถที่จะย่อยสลายได้เร็ว เพราะว่ารำเนี่ยมีลักษณะค่อนข้างที่จะละเอียดอยู่แล้ว สามารถที่จะทำแล้วก็นำไปใช้งานได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับสำหรับการทำปุ๋ยหมักช่วยลดต้นทุนในเรื่องของการทำการเกษตรลดการพึ่งพาปุ๋ยเคมีลงไปอีกส่วนหนึ่งสำหรับคนที่สนใจก็สามารถที่จะนำเอาไปทดลองทำและใช้งานดูได้ หลังจากที่เราทดลองทำและใช้งานดูแล้วได้ผลดีครับ